สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซุปเปอร์สตาร์กีกี้กับคอนเทนต์เกม RO Origin ในเซิร์ฟเวอร์ prontera 5 ครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับ โอ้โห ดอกซากุระช่างงดงาม แต่ดวงของเรามันไม่เคยงดงามสักเท่าไหร่นะกิจกรรมเด็ดใบซากุระเด็ดดอกซากุระออกมาแล้วจะได้ของรางวัลครับ เท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โหมีหลายอันน่าสนใจมากเลยนะ อยากได้ตั๋วคูปองการ์ดอีกสักครั้ง อยากลุ้นการ์ดคนเหมืองครับ แต่ในกิจกรรมนี้ของรางวัลใหญ่ก็มีการ์ดมาให้เราลุ้นเหมือนกันครับ นั่นคือนี่เลยฮะ กล่องนี่แหละนะครับ คืออย่างนี้กล่องเนี่ยคือรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้ ถ้าเกิดว่าเราเด็ดดอกซากุระทีละอันไปเรื่อยๆเนี่ยจนครบ100อัน เราจะได้ค่า luck มานะฮะ100ค่า luck นะครับค่า luck นี้เก็บสะสมครบ100อัน เราจะได้กล่องนี้อันหนึ่ง และในกล่องนี้จะประกอบไปด้วยการ์ดดีๆมากมายทั้งไฮด้าคนเหมืองการ์ดวัวและการ์ดม่วงอื่นๆครับ แต่เดชะบุญเดชะกรรมครับ นอกจากการ์ดม่วงแล้วการ์ดฟ้ามันก็มาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เอาได้ไหม มีหมดแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดที่ราคาสูงนะ แต่พี่ก็ว่าเอาออกไปเถอะ เอาแค่ม่วงที่มันราคาแบบได้ 200,000 เซนีขึ้นไปดีกว่าครับ อันนี้คือรางวัลใหญ่อะถ้าเรามีค่า luck 100เนี่ยการันตีว่าเราได้แน่นอนนะ เด็ด1ดอกได้ luck 1อัน แต่ว่ามีโอกาสออกก่อน แต่ลองคิดสภาพดู ใครได้ก่อนการันตีบ้างนะ อ่ะ คลิปนี้จะมาพิสูจน์กันนะว่าเราเด็ดดอกแล้วเราจะได้กล่องก่อนการันตีไหม คลิปนี้จะมาพิสูจน์กันว่าเราจะเด็ดดอกไม้และจะได้กล่องนี้ก่อนการันตีไหมนะครับ อันดับแรกไปหาใบไม้กันก่อนครับ มีหลายแพ็คให้เลือกช็อปนะ แพ็คลด 80% 90% นี่ก็ work อยู่ 900 แมวเนี่ย จะมี กลีบเนี่ย 20 อันนะครับ แล้วก็แบบ 400 แมว ซื้อได้ 3 ครั้งมีกลีบ 10 อัน ไอ้นี่เหมือนจะคุ้มกว่า เพราะว่า 400 แมว 2 อันเนี่ย มันจะได้ 20 อัน เป็น 800 แมว อันนี้ 900 แมวได้ 20 อันนะครับ หรือใครอยากซื้อทีละอันก็อันละ 50 แมวนะฮะ ซื้อได้ 500 ครั้ง แล้วก็ 50 เพชรเหมือนกัน พี่ขอจัดอันนี้แล้วกันนะ ลด 80% อันนึงซื้อมาเลย บ้ม สินค้าถูกส่งไปยังจดหมายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้อีกอันนึงแพ็คใหญ่ บ้ม กดใช้ปั๊บ ได้มา 20 อัน กดใช้ปั๊บ ได้มาอีก 10 อันเป็น 30 ใบพอดีครับ อ่ะ มาดูกิจกรรมต่อ เราก็มีกลีบดอกซากุระ 30 อันแล้ว แต่ละวันมันจะมีให้ฟรี 1 ครั้ง ไม่รู้ว่าแต่ละวันหรือว่าครั้งแรกนะ <laughs> กดไปก่อนนะ กดไปฟรีมา โอ้ยได้ตั๋วสัตว์ ไม่ธรรมดา นะฮะ ดวงของกีกี้ผู้นี้ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็สุ่มไปทีละใบเลย มี 30 อัน แบงตั๋วสัตว์อีกแล้ว จะได้การันตีอีกแล้วนะสัตว์เนี่ย ได้กล่องขนนกเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง กล่องขนนกนี้อ้าว มีให้เลือกหลายแบบนะครับ PVP หรอ PVE โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะกล่องขนนกขนนกนี่ดีนะครับถ้าเกิดราคาในร้านค้ามันตกละ60แมวนะ ถ้าบอกว่ากำไรอยู่นะครับมันตก60แมวเลยทีเดียวแล้วก็แค่ตั๋วสัตว์เลี้ยงมันก็คุ้มแล้วอ่ะเพราะว่าในร้านค้ามัน200ถูกไหม ของที่เราต้องการอีลูโอลิ <laughs> จะตีบวก10ไม่มาสักทีครับโอเคอยู่ อุ้ยในการแตกอันนึงด้วยถ้ามูลค่าในร้านค้าก็200แมวแต่นี่เราใช้ในราคาประมาณ50แมวเท่านั้น เฮ้ยของถูกว่ะ นี่มันของถูกชัดเงินอีเดนเท่าไหร่1 ล้าน เงินอีเดน1 ล้านทุกคน เฮ้ยเอาว่ะกิจกรรมนี้เอาว่ะ ทำไมเราไปใช้กับอะไรวะเนี่ยอู้1 ล้านเท่านี้เราก็ไม่จนอีกต่อไปแล้วเปิดไปอีก10แมว ถ้าแมวละ5 บาทก็เท่าทุนเนาะเท่าทุนนะครับ ใช่แมวละ5 บาทเปล่าวะราคาเท่าไหร่นะน่าจะ5 บาท ได้อีเดนมาอีกแล้ว1 ล้าน รวยแล้วคราวนี้ เปิดต่อไปได้ขนนกนะครับ50เปิดมานี่ก็คุ้มแล้ว นะตั๋วการ์ดสัตว์ เปิดไป เหมือนจะได้เงินเยอะเนี่ยได้มาหลายล้านแล้วอย่าเยอะเกินไปนะขอของอย่างอื่นบ้าง เหรียญออฟแมวครับเปิดมา12อันละแต่ขนนกโอเคเก็บไว้ก่อนขนนกเก็บไว้ก่อนของดีนะมูลค่า60แมว อ๋อเหรียญออฟแมว ครึ่งทางละ ครึ่งทางแล้วเงินออกเยอะเกินไปนะ นี่เห็นป่ะพอเราเปิดไป16อันค่ารักก็จะขึ้น16แล้วถ้าครบ100เมื่อไหร่ได้กล่องเลือกการ์ดเลยครับแต่มันจะครบเมื่อไหร่เอางั้นเถอะ <laughs> เปิดไปเรื่อยไม่รู้มันจะครบเมื่อไหร่ ได้แต่ของ อ่ะ ตั๋วสัตว์ ใช้ได้อยู่กล่องขนนกโอเคมาเยอะๆมาเยอะตอนนี้กำลังทำขนนกอยู่นะไอดีพี่ ไปที่20เอาอีโลโอลิ แห่งความเกลือมาชอบเอามาอีก ขนนกครับ นี่คูปองสัตว์ ได้ลุ้นได้เสียสิงานเนี้ยได้เสียสิ เปิดมา อ่ะได้ตั๋วสัตว์เลี้ยงครับ เปิดอีกใบขนนกได้มา4กล่องละ5ใบสุดท้ายขนนกครับ4ใบสุดท้าย ได้อีเดน1 ล้านอีเดนเนี่ยซองละ1 ล้านเลยนะ โคตรคุ้มขนนก6อัน เหรียญออฟแมวอันสุดท้ายมาดูกันครับอันสุดท้ายออกมาเป็นขนนก ผลประกอบการนะว่าโอเคนะ ว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ้าเรียกว่าไม่เกลือนะเราไปดูว่าเรามีอะไรบ้าง เนี่ยฮะเราได้ห่ออันนี้มาเมื่อกี้ประมาณ4ห่อเนาะ น่าจะ 4-5 ห่อหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เงินเซนีอ่ะจากพี่ไม่มีเงินสักบาทอ่ะตอนนี้มี9 ล้าน 9แล้วอ่ะไม่ธรรมดานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือได้ขนนกมาเยอะมากเนี่ยขนนก6อันถ้าเกิดเป็นร้านค้าเนี่ย6 6 36 360แมวไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ตั๋วคูปองเนี่ยมูลค่า200แมวก็คุ้มอยู่ดีนะถึงแม้ว่าเราจะน้อยชวนอะไรอย่าเพิ่งชวนนะอ่ะมาใช้กันเลยแล้วกันนะในเมื่อมันมีของให้เราขนาดนี้แล้วนะครับตั๋วสัตว์ออกเยอะมาก ตั๋วสัตว์มันออกเยอะเพราะงั้นสุ่มสัตว์โชว์ดิ นี่มีได้มา5ใบนะเพราะว่าตอนแรกพี่มีอยู่5อยู่แล้วเมื่อกี้ได้5ก็เฉลี่ย1,000แมว นะครับ ถือว่าเท่าทุนแล้วก็ได้กำไรจากส่วนอื่นมาอีก อ่ะจัดไป ออกด้วงเถอะ ไม่ก็กวางอยากได้กวางเอ้ยต้องมาแล้วเปล่าโอ้ย โอ้โห ชาร์จนานนึกว่าได้มาครับ มาใบสุดท้าย มันไม่มีขึ้น status แสดงว่าเราไม่ได้ตัวใหม่แต่ขอเป็นด้วง โอ้โหใจคอจะไม่ให้ก่อนการันตีบ้างเหรอ อยากได้ก่อนการันตีบ้างนะครับเนี่ยเหลืออีกแค่25ใบครับตั๋วสุ่มสัตว์เราจะได้การันตีอีกแล้วการันตีรอบที่3 <laughs> อยากได้ด้วงดินะเอาอัพขั้นหน่อยแล้วก็กวางก็ได้นะเอามาช่วยเก็บเลเวลระเบิดกระจุยกระจายแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างนะครับ แต่ยังหาวิธีการทำให้มันครบ100อันเพื่อที่เราอยากจะได้พวกการ์ดเหมืองอะไรพวกเนี้ย แต่โอกาสมันน่าจะน้อยนะฮะเป็นไงกันบ้างครับกิจกรรมนี้พอจะเล่นเป็นกันแล้วใช่ไหมครับลองสุ่มหากันเลยและได้อะไรกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันนะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์และก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้สมควรแก่เวลานะให้ทุกคนไปเด็ดดอกซากุระกันก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ